ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็มาเข้าครัวแล้วก็มาหั่นหอมหัวใหญ่มันฝรั่งของเราเหมือนเดิมนะทุกคนทุกๆเช้าตอนประมาณ9โมงเบลก็จะมาทำกับข้าวไว้ให้ลูกให้ผัวรับประทานกับข้าวกับปลาไม่เคยขาดตกบกพร่องเป็นกุลสตรีหมายเลขหนึ่งในประเทศ iran ค่ะ <laughs> วันนี้เบลก็จะทำเมนูที่เราคุ้นเคยกันนะทุกคนเบลอะทำเมนูเนี่ยประมาณหลายครั้งแล้วแหละหรือว่าไม่ได้ออกกล้องก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าได้ออกกล้องก็ประมาณอยู่ 2-3 ครั้งนะ แต่เบลทำให้ลูกให้ผัวกินบ่อยนะทุกคน เมนูเนี้ยจำได้เลยเบลเคยเห็นที่ประเทศตุรกี เราก็ไปเที่ยวตุรกีกันกับพ่อบ้านนี่แหละ เราก็มาจากมาเลเซียใช่ไหม เขาก็หลอกล่อให้เรามาจ้ะ หลอกล่อให้เราติดกับ แล้วก็มา เห็นว่ามาเที่ยวตุรกีเราก็ไม่เคยมา เราก็อยากมาใช่ไหม <laughs> แล้วก็มากับเขา แล้วคราวนี้พอมาเที่ยวตุรกีประมาณ10วันทุกคน พ่อบ้านก็พาไปร้านอาหารร้านนู้นทีร้านนี้ที แล้วเราก็เลยมาร้านหนึ่งเป็นเหมือนร้านข้าวแกงที่อยู่ประเทศตุรกีเนาะ ที่อิสตันบูลเราก็ไป ทีนี้เราก็ไปนั่งกิน แล้วพ่อบ้านนางไปสั่งอะไรก็ไม่รู้ นางก็จะเป็นข้าวแล้วก็จะมีแกงนี่แหละ เขาใส่มันฝรั่งใส่หอมหัวใหญ่ใส่แครอทด้วย ที่กลิ่นหอมเตะจมูกมากๆก็จะเป็น พริกหยวกทุกคนพริกหยวกสีเขียวๆเบลจำได้หอมมากแล้วแกงมันหอมหอมเลย แล้วพ่อบ้านนางก็เล่าว่า ตุรกีกับประเทศ iran เนี่ยอาหารจะทำคล้ายๆกัน แล้วก็มีบางอย่างที่เป็นเมนูอย่างคือคล้ายๆกันเมนูนี้ก็เหมือนกันจะคล้ายๆกัน มันจะแตกต่างกันที่รสชาติ คนตุรกีเขาก็จะค่อนข้างจะกินรสจืดนิดๆแต่ก็มีเค็มนะทุกคนก็จะมีจืดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกินจืดๆแหละ เพราะว่าอาหารที่เบลไปกินอ่ะ อีกอันนึงที่เขาเอาใส่เหมือนหม้อดินสีแดงๆอ่ะที่ลนไฟเคาะออกมาให้มันแตกอย่างเงี้ยพอไปชิมจริงๆมันก็จืดนะทุกคนเบลคิดว่ามันน่าจะนัวแต่ว่ามันก็จืดเนาะแต่ถ้าเป็นประเทศ iran เขาก็จะใส่เกลือนะแม่ย่าเบลก็ทำจืดนะเพราะบ้านบางทีทำกับข้าวก็ทำจืดไปเลย แต่เราไม่ได้เรามันลดเกลือเค็มจ้ะฉันเป็นคนเค็มมาก <laughs> ทำอะไรก็เค็มไปหมดมือหนักมากทุกคนทำเมนูนี้ก็คือกลมกล่อมเลยเบลอยากจะบอก <laughs> เขาจะใช้เนื้อบดในการตุ๋นซุปนะทุกคน เราก็จะเอาหอมหัวใหญ่นะไปผัดก่อน อันดับแรกคือไม่ยากอาหาร iran นี่ไม่ยากเลยทุกคน
ไป ไปลากไป ตาย เอาลากไปเร็วๆ น่ะห้ามหมุนโอเคไหนเก็บ เก็บไว้นี่ก่อน
ในระหว่างที่เบลทำกับข้าวเด็กๆเขาก็พากันเก็บของนะเบลบอกให้น้องอดินเก็บของเล่นด้วยเพราะว่าเบลจะถูพื้นนะวันนี้เบลจะดูดฝุ่นด้วยก็เลยสั่งให้ลูกเก็บของเล่นให้เรียบร้อยน้องอนาก็คือเอาถุงในลิ้นชักเบลเอามาใส่ของเล่นค่ะถุงที่แม่เอามาไว้ใส่อย่างอื่นก็เอามาใส่ถุงเล่นหมดทุกคนเรามาว่าด้วยเรื่องกับข้าวกันเด็กๆเขาก็เล่นไปเนาะกับข้าวของเราเราก็จะเอาหอมหัวใหญ่เนี่ยมาเจียวให้มันหอมๆเลยนะทุกคน signature ขาดบ่ได้จ้าก็คือทอดบะเขือเทศเข้มข้นขาดไปนี่ไม่ใช่อาหาร iran นะทุกคนขาดบ่ได้เลยค่ะต้องมีติดบ้านนะผงขมิ้นก็ต้องมีถ้าบ่มีก็คือบ่ได้ทุกคนเห็นไข่หลายๆฟองที่อยู่อีกข้างหม้อก็คือเป็นอาหารของเบลนั่นเองค่ะทุกคนค่ะก็คือเบลก็จะกินไข่ต้มแหละขี้เกียจทำจักจะเฮ็ดหยังกินอาหารลดน้ำหนักก็คือคิดบ่ออกก็กินไข่นี่แหละจ้ามันอิ่มดีเนาะทุกคนกินแล้วก็บ่หิวจุกจิกโอ้ยลดอยู่นะเราก็ใส่เกลือใส่ผงขมิ้นใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นก็ประมาณช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะพูนๆแล้วแต่จะใส่เลยแต่ว่าเบลชอบแบบเข้มเข้มเข้มข้นแบบนัว หนักมือทำอะไรก็ไม่บรรยะบรรยังบ่รวยน้ำเขาดอก <laughs> ชนิดว่าแบบโอ๊ยคือเราต้องแบบถ้าใส่นิดนึงก็คือการประหยัดไงทุกคนแต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นเราเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกคนค่ะ เราทำอะไรเราก็มือหนักไปหมดค่ะแม้กระทั่งหยุมผัวหนักตลอดจ้ะ <laughs> วกเข้าเรื่องนี้อีกแล้วไม่ใช่ทุกคนเราก็เป็นคนน่ารักนี่แหละจ้าแล้วก็รูปเบาๆเนาะมันฝรั่งแครอทเราก็หั่นให้มันแบบสวยงามเรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพริกหยวกสุกของเรานั่นเองพระเอกของเราที่ทำให้มีกลิ่นหอมมากถ้ามันเข้ากันกับผงขมิ้นนะทุกคนก็คือมันเลิศเลยแล้วก็ผัดคลุกคลิกคลุกคลิกสักนิดนึงเราก็ใส่น้ำเข้าไปพอสักประมาณครึ่งหม้อเบลก็ใส่มันเยอะๆแหละค่ะเพราะว่าเบลจะตุ๋น มันฝรั่งกับแครอทให้มันเปื่อยๆสักนิดนึง เด็กๆจะได้กินง่ายนะใครไม่ตุ๋นเอาพอสุกก็ได้ใครจะเอาแบบเปื่อยก็ได้แล้วแต่พอเราเติมน้ำไปเราก็คนให้เขาเข้ากันนะทุกคนแต่ว่าเบลอ่ะจะใส่น้ำเยอะเพราะว่าเบลมือหนักนี่แหละเบลใส่เกลืออะไรเงี้ยคือใส่น้ำเยอะไปก่อนก็ตุนๆไปเดี๋ยวมันก็จะน้ำเดี๋ยวมันก็จะงวดเองทุกคนพอน้ำมันเดือดใช่ไหมเราก็เอาเนื้อบดเนื้ออะไรก็ได้แต่ว่าเบลใช้เป็นเนื้อแกะบดนะที่ iran เขาก็จะมีขายเนื้อแกะบดที่เราซื้อมานั่นแหละเราก็จะเอามาทำเป็นหมุนกลมๆเหมือนเราทำแกงจืดนั่นแหละทุกคนบางทีเมนูนี้ไม่แน่ใจแล้วมันชื่อประเทศ iran ว่าอะไรแต่ว่ามันคล้ายๆกับแกงจืดเอาน่าจะเรียกแกงจืด iran นะทุกคน มันใช่อยู่นะแต่คน iran เขาจะเรียกว่า กุแซเกเกลี เวลาเรียกก็เรียกยากลิ้นพันกันอู้ยยิ่งกว่านักร้องค่ะทุกคนภาษาเขานี่ก็คือรอเรือลอลิงสอเสือสอศาลานี่มาเยอะมากจักสิมาหลายเรายิ่งไม่ถนัดอยู่พวกรอเรือซอช้างสอสิงนี่ <laughs> เรียนจบมาก็เอาไก่แลกออกเนาะทุกคนผัวนี่จะให้ลูกเป็นมงเป็นหมอเป็นนายทหารโอ้ยมึงเบิ่งความรู้แม่เขาหน่อยค่ะ DNA มันมาจากไหนก่อนจะเอาลูกมาเรียนเก่งมันไม่ใช่ค่ะแต่จะว่าไปการเรียนเก่งไม่เก่งมันอยู่ที่คนหรอกเนาะถ้าเรามีตั้งใจฝึกฝนยังไงก็ทำได้บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดหรอกค่ะแต่ข่อยก็บ่ได้เก่งมาแต่เกิดนะอยู่ไปอยู่มาเก่งซะงั้นบ่มีผู้ใดเอาเปรียบผัวเว้าพื้นก็รู้เบิดเพียงแต่เราพูดภาษาไทยเขาฟังบ่รู้เรื่องจ้ะสมน้ำหน้า <laughs> แต่เราเก่งอะเราเลิศไงเราฟังออกหมดแต่ว่าพอเอาไปเป็นเรื่องเป็นการเป็นงานไปหาหมอหมอถามว่าเป็นนู่นเป็นนี่ฟังไม่รู้เรื่องจ้าแต่ว่าผัวเว้าพื้นฉันรู้หมดนะ <laughs> ทำกับข้าววันนี้คงจะได้กินตอนเย็นแหละเพราะว่าแกงถั่วเราก็เหลือเนาะเบลทำกับข้าวยังไม่สุกเลยอดินกับวนาก็หิวแล้วเบลก็เลยต้องตักแกงถั่วไปให้ลูกกินก่อนก็เลยได้กินแกงถั่วพ่อบ้านก็ไปซ่อมรถกลับมาพอดีนางก็เลยกลับมาก็หิวโซนะจ๊ะก็เลยเอาแกงถั่วนั่นแหละให้กินก็เลยอิ่มกันไปกับข้าวที่เบลทำก็ได้เอาไว้กินตอนเย็นแล้วกันเนาะทุกคนในบ้านก็คือกินข้าวกันเรียบร้อยเหลือแต่เบลนี่แหละทุกคนมัวแต่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ก็เลยไม่ได้กินข้าวกับเพื่อนไข่เราก็สุกพอดีเราก็มาปอกไข่จ้ะวันนี้จะกินไข่กับซอสฝาเขียวติดใจมากคือตอนเป็นเด็กก็กินอยู่ทุกวันนะคุณตาเบลยังบ่นเลยนะทุกคนคือหาเงินมาได้เท่าไหร่ ขายข้าวไปซื้อไข่ให้หลานกินเลี้ยงหลานกว่าจะโตไม่ใช่เรื่องง่ายป๊าดข้าวทำนากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแล้วก็เอาไปขายมาซื้อไข่ให้หลานกินคันหลานบ่ได้กินไข่เพิ่นก็บ่ไปโรงเรียนเด้ค่ะหลานผู้นี้ก็คือเว้ายากกว่าหมู่ใหญ่ขึ้นมาแฮ่งเว้ายากติดผู้ชายแอ่นและแน่ไปนำเขา <laughs> นั่นแหละชีวิตเบลทุกคน <laughs> ดื้อรั้นมากที่สุดยืนหนึ่งเลยจะบอกให้ <laughs> เพราะว่ากินไข่เนี่ยกินไข่มันมึนต่อเพิ่นบา <laughs> จริงๆนะทุกคนมึนที่สุดเลยอย่ากินไข่นะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานแต่ว่าอันนาก็คือกินกับแม่เยอะมากอย่าเมินเด้อลูกกินหลายๆอย่าเมินเด้อเขาบอกว่ากินไข่มีโปรตีนนะลูกจ๋ากินหลายๆได้อยู่แต่ว่าอย่าเมินคือแม่เด้อขอร้องไข่ก็เป็นเมนูโปรดของเบลอยู่แล้วนะทุกคนเบลชอบเอาไข่ไปขยี้ใส่น้ำปลาแล้วก็กินกับข้าวเหนียวซอสภูเขาทองก็ได้ซอสอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าซอสแบบฝาเขียวอ่ะนั้นก็ยิ่งอร่อยเลยใส่น้ำปลาก็อร่อยเหมือนกันก็จิ้มกับข้าวเหนียวกินก่อนไปโรงเรียนทุกวัน บ่ได้กินก็คือเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง แล้วก็กินเป็นคนกินไข่เก่งมากเลยนะทุกคน กินได้เป็นหลายๆฟอง วันนี้เบลต้ม10ฟองใช่ไหม เบลคิดว่าพ่อบ้านกับน้องอดินานาก็คงจะมากินด้วยกัน แต่เขาก็คือกินข้าวกันอิ่มแล้ว ทุกทีเนี่ยน้องอดินจะมากินด้วยนะทุกคน แต่น้องบอกว่าไม่เอาแล้ว เพราะว่ากินข้าวเที่ยงไปอิ่มแล้ว พ่อบ้านก็กินได้แค่คำสองคำนางก็ไม่เอาแล้ว คำหนึ่งก็คือเครื่องลูกนะจ้า <laughs> คำหนึ่ง ฉันก็ให้กินจ้า ก็อยากให้มีโปรตีนในร่างกายเนาะ คน iran เขาไม่ค่อยกินไข่นะทุกคน เมนูที่เขาทำกับข้าวก็คือบ่ค่อยมีไข่ปานใด แต่ก็ว่าไม่ได้หรอกทุกคนเขาก็ทำอาหารแตกต่างกันเนาะ คนละอย่างคนละภูมิประเทศมันก็เลยทำแตกต่างกันออกไป สำหรับเบลมาอยู่ที่นี่นะ การเลี้ยงลูกของเบลคือเลี้ยงแบบผสมนะทั้งคน ทั้งไทยทั้ง iran อาดินานาก็คือกินได้ เบลกินอะไรเขาก็กินตามแหละ ถ้ามันไม่เผ็ดเขาก็กินได้แหละ อันนาก็คือกินตามเบลทุกอย่างเลย ทั้งไข่ทั้งอะไร เวลาที่เบลผัดบรอกโคลีมาให้กินน่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้กินอาหารไทยไหมผงชูรสกะมีแนซิมเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่ให้กินเยอะเลยทุกคน เบลก็เริ่มเบาๆลงแล้วแหละ กินบ้างไม่กินบ้าง น้ำตาลบ้างไม่น้ำตาลบ้างก็แล้วแต่วัน แต่ว่าก็จะตัดน้ำตาลตัดแป้งออกให้ได้เยอะมากที่สุด เพราะว่าเรากินมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเรามันอึดอัดร่างกายอะทุกคน พอได้แบบว่าไม่ค่อยกินอาหารเยอะ แล้วก็ร่างกายเราก็แบบเบาๆลงบ้าง มันเบาลงจริงๆนะ คือใส่เสื้อผ้ารู้สึกว่าตัวเองเบาลงแล้วไม่อึดอัดเหมือนแต่ก่อน กินไข่จานนี้หมดคนเดียวก็คงจะอิ่มไปถึงตอนเย็นนั่นแหละทุกคน เบลคงจะกินอะไรไม่ได้อีกแล้วแหละ กินไข่เสร็จอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ เราก็มาเอาผ้าไปตากทุกคน ซักผ้าอยู่เบิดมือเป็นอะไรก็ไม่รู้ผ้าก็คือเยอะมาก คนมีอยู่4คนเนาะ ก็ซักอยู่นี่แหละ ซักวนไปค่ะ เครื่องซักผ้าก็คือทำงานกันทุกวันเลย ก็ยังดีที่มีเครื่องทุ่นแรงทุกคน ถ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงเบลตายอย่างเขียดแน่เลยจะมาซักผ้าทุกวันแบบนี้ โอ้ย คงจะแห้งไม่ทันค่ะ แล้วอากาศข้างนอกก็คือติดลบ3องศาทุกคนหนาวไม่ไหว แต่ว่าใจเราก็สู้ เพราะว่ามันหนาวแค่ไหนเราก็อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านก็คืออุ่นมาก แล้วก็มีเครื่องทุ่นแรงแล้วแหละทุกคนก็เตาผิงนั่นเองที่ทำให้ความอบอุ่นในบ้านของเราคงที่ไม่หนาว ตากผ้าตากใจกับคงกับข้าวก็ไม่ได้ขาดนะ งานบ้านงานเรือนก็คือ perfect ไปซะทุกอย่าง โอ้ย คืออะไรเนี่ย มันใช่เบลหรือเปล่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> นี่แหละทุกคนเขาเรียกว่าทาสรักที่แท้ทรู เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว ถ้าสู้ไม่ไหวเราก็จะคลานไปค่ะ คลานไม่ไหวเราก็จะกระดึบกระดึบไปเหมือนชิเมโจไดแหละ <laughs> การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันสอนให้เรารู้ว่าวันไหนถ้าเราหมดไฟจงท่องกับใจตัวเองไว้ อยากกินไข่เราก็ต้องใช้เงินซื้อค่ะ บ่นอะไรอยู่คะ ไปทำงานสิคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักเข้ามาได้เลยค่ะ กุนเชียง แซลมอนปลาสลิดอกไก่ก็มีของพร้อมส่งตลอดนะทุกคนปลาร้าบองทั้งสุกและดิบก็ยังมีของพร้อมส่งค่ะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีค่ะ